สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้นะคะมาแนะนำเนาะ รถนะคะ Mazda บี ที ใครที่กำลังตามหารถกระบะ ตัว บี ที ห้าสิบ เนาะ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัว สูงนะคะ ตัวนี้นะ เป็น ปี สองพันยี่สิบ เนาะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Cab นะคะ ตัวนี้ สองจุดสอง High Pressure นะคะ บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ตัวนี้ รถสวยสภาพดีนะ รถปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เองสำหรับตัวนี้ สีเทาเป็นเกียร์ธรรมดา ใครที่สนใจเนาะ เข้ามาชมรถกันก่อนได้นะคะ ทุกวันเลย นี่นะคะคุณผู้ชม ภายในเนาะ ไม่ช้ำเลย กุญแจ ไม่นะคะ จะวิ่งมาอยู่ที่คันนี้นะคะ หกหมื่น นะคะ หกหมื่นแปดร้อย โลเนาะ คันนี้พวงมาลัย นี่เลย บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ตัวนี้ Pro Cab เนาะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสำหรับตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้า ภายในแคปนะคะ สบายเนาะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะราคาไม่แพง รถกระบะมือสองนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ เกียร์ธรรมดา คันนี้นะคะ ราคาเนาะจะอยู่ที่ สามแสนนะคะแปดหมื่นเก้าพันบาทเนาะ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้นะ ล้อแม็กเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลย น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ แอร์แบ็กเนาะ นี่เลยแอร์แบ็ก นี่นะคะคุณผู้ชม อ่า รถสวยนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านเราเนาะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ สหยานยนต์เนาะ นี่นะคะคุณผู้ชม เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองพันสอง อ่า บี ที ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะ นี่เลยสภาพเครื่องนะคะ อ่า รถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คุณเมธีนะ หรือว่าคุณผู้ชมจะ inbox เข้ามาทางเพจเนาะรถบ้านสหยานยนต์ได้เลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะเป็น บี ที ห้าสิบ Pro Cab ปี สองพันยี่สิบ นะคะคุณผู้ชม สีเทาเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ราคานะคะคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่แพงนะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะมือสองเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ